เฮ้ยพวกมึงในพวกเราอ่ะก็มีแค่อีซอนคนเดียวที่ยังไม่มีผัวแล้วไงยะแล้ววันเนี้ก็เป็นวันเกิดของมึงกูก็เลยคิดว่าเราควรจะหาผู้ชายให้มึงดีกว่าที่ไหนเอเดียมั้ยนานะจอดค่ะกูเอาแล้วนะไปผัวมา เที่ยวไหมครับหน้าผ่านหน้าผ่านนี่เท่าไหร่หรอคะห้าร้อยครับห้าร้อยุนะมเฮ้ยเอาเอาเลี้ยงเองขี้เกียจสิวะขี้เกแล้วห้าร้อยนี่ทำอะไรได้บ้างอ่ะตัวเองลุกไซชักไม่รีบค่ะ ขครื่องหลังหมุนตัวติ้วๆอะไร่เงี้ยทำได้ปะอีเดาห้อมมึงแก้งเขาป้าฮฮ้คมึงไม่ต้องเอาแล้วนะกูเอาเอง<ะ>เออแต่ว่าเดี๋ยววันนี้พวกพี่ไปก่อนนะเอาวันหลังกลับมาหาใหม่บายบาย